เอาคุณผู้ชม
ค่ะ
พาไปดูอีกหนึ่งสาวสวยถือว่าเป็นนางเอกน้องใหม่ของช่อง 7 HD นะคะเธอคนนี้จำชื่อให้ดีๆ สวยน่ารักมากๆ น้องสกายมาเรียค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
นี่เลย คนนี้นะคะ ลูกครึ่งสาวไทยเยอรมันแล้วหุ่นดีมากพี่เป๊ก
โอ้สวยมาก
แล้วหน้าก็สวยผ่านงานถ่ายแบบโฆษณาที่ต่างประเทศมาแล้วด้วยนะคะ
โอ้
ปัจจุบันน้องสกายเนี่ยเป็นนักแสดงช่อง 7 HD และมีผลงานกำลังถ่ายทำหลายเรื่องด้วย และเรื่องล่าสุดเพิ่งมีการเปิดโผทำแฟนช่อง 7 HD เนี่ยฮือฮากันเป็นแถวคือ หมอลำซัมเมอร์จ้า
ไอ้ยา
เรื่องนี้เป็นละครในดวงใจใครหลายคนนะคะ น้องสกายมาโคจรเจอกับพระเอกบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ค่ะ น้องสกายบอกว่าตอนเด็กๆหนูได้ดูแล้วก็ชอบมากค่ะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะ สกายจะได้เล่นละครเรื่องนี้จริงๆค่ะ
โอ้ชอบเสียงน้องสกายมากเลยอ่ะ
ฟังน้องสกายตัวจริงกันค่ะ
ค่ะ
เต้นมากๆ เพราะว่าส่วนตัวเราชอบเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ดูมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็ฝันไว้ว่าอยากจะเล่นเรื่องนี้ แล้ววันนี้เราก็ได้เล่นจริง ๆ คือดีใจมากๆเลยค่ะ คือมันไม่ได้ง่ายนะคะ ที่จะเล่น comedy ให้มันแบบว่าให้คนดูแล้วสนุกอะค่ะ ซึ่งเราตัวเราเองก็ต้องสนุกแล้วก็จังหวะต้องดีด้วย ตอนนี้ก็มีไปเรียนร้องเพลงอยู่นะคะ เพิ่มเติมแล้วก็มีทั้งเรื่องเต้นด้วยนะคะ เพราะในเรื่องมีทั้งร้องเพลงแล้วก็เต้นด้วย ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะ
น้องสกายพูดชัดนะคะน้องวงเวียนใหญ่พูดไม่ชัดอยู่คนเดียวเลยนะคะน้องวงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่พื้นไม่ค่อยชัดค่ะติดตามผลงานของน้องนะ
ค่ะ